สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในรายการ Pes by 2021 by Proton นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นกับน้องปอเต้กันนะครับ ซึ่งวันนี้เราใช้ full team พิสดารนะครับทุกคนใช้ full team พิสดารก็คือทั้งทีมเป็นโกเลยครับ ส่วนโกจริงๆ คือเมสซี่ทั้งคู่เลยนะครับ ดูได้ตามทีมเลยนะครับ ตามทีมที่เราจัดไว้เลยนะครับ เมื่อกี้ก็ให้ดูทีมปอเต้แล้วนะครับโอ้โหโคตรพิสดารเลยนะครับ เพื่อกันไม่ให้ rank ผมตกนะครับ ก็เลยเล่นกับน้องนะครับ มากันครับ เรามาดูในเกมกันว่าจะมีใครยิงได้ไหมครับวันนี้ เปิดเกมมาปีเตอร์เช็คครับ ส่งให้กัวตัว นอยเยอร์ครับ นอยเยอร์โดนเดเกอาผมตัดได้เลยครับจังหวะนี้น้องผม อันนี้น้องผมเองนะครับ น้องแท้ๆเลยนะครับ ชื่อปอเต้นะครับ เดี๋ยวจะมีรูปท้ายคลิปนะคะ เป็นรูปของน้องผม เราชมได้เลย เดเกอาเปิดมาเทอร์สเตเกนไม่ได้ครับทุกคน โอ้เมสซี่เป็นโกด้วยนะทุกคน โคตรอย่างปั่นนะทุกคนถ้าไปเล่นใน rank จริงๆนะครับ อย่าทำนะครับ อย่าหาทำโอเคครับจังหวะนี้ เอลิซอนตัดได้ เฮนเดอร์สัน ไปให้นอยเยอร์แต่มันถึงเทอร์สเตเกนแทน แต่ก็ได้อยู่ครับเดเกอาได้ยิง โอ้โห ยิงไม่ค่อยดีโอ้ถ้าเป็นตัวในเกมแบบจริงๆ น่าจะโอ้โหมีโอกาสเข้าเลยนะครับนั่นน่ะ เมสซี่เปิดดีมากครับเมสซี่ ให้ปีเตอร์เช็คกาซิยัสโอ้โห ยังไม่ได้ครับโมเรต นอยเออร์ เดกยา เทอร์สเตเกนล็อกมาหนึ่งที fake shot มาแล้วโดนแฮนดานโนวิชดักได้ครับ เปิดยาวไปจะวางให้กับปีเตอร์เช็คแต่โกตัวยัง ไว้ได้อยู่แต่ปีเตอร์เช็คยังแย่งได้อยู่แต่โกตัวยังโหวตกลับไปได้อยู่นะครับแฮนเดอร์สัน ใครก็ไม่รู้นะครับ เดกยา เชสนี่ นอยเออร์ เมเรตพยายามไล่กัวตัวอยู่ครับ ตอนนี้อยู่ที่กัวตัว กาซิยัสเช็คกัวตัวยิงรีบไปหน่อยครับ เช็คหลุดไปแล้วนั่นน่ะ ไม่ส่งครับไม่ส่งรีบยิงครับ รีบยิง เฮนเดอร์สัน นอยเออร์ เดกา นอยเออร์ เดกาเล่น 1-2 กับเดกานอยเออร์ยังไม่ได้ครับลีโน่ตัดได้ครับ โอบลัก เมเรต เฮนเดอร์สัน เดกา นอยเออร์ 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 ยังเข้าทุกคนโอ้โห ยิงโคตรแรงเลยครับทุกคนยังไม่เข้าทุกคน อันนี้ครับ เปิดยาวมาปีเตอร์เช็ค ปีเตอร์เช็คมีหมวกกันน็อกไม่เป็นไรครับเมเรต เรดวิ่งโซโล่เองครับ แล้วก็ เดเกอาครับ <laughs> เดอะไรครับภาคเมื่อกี้ผม เสียงติดนิดหน่อยครับไม่เป็นไรเมเรต เดกา มาที่นอยเยอร์แล้วนอยเยอร์หลุดเดียวต้องยิงแล้ว โอ้โห ยังติดเซฟเมสซี่ เมสซี่เลียวเนลเมสซี่ super save ครับแฮนดาโมวิชโอลิเวอร์คาน กัวตัวกาซิยัส เช็ค กลับไปให้แฮนดาโนวิช เช็ค กลับไปให้นาวาส โอ้โห เล่นกันกลับไปกลับมาครับ แล้วก็สุดท้ายก็โดนเฮนเดอร์สันตัดไปจนได้ครับทุกคน ก็เป็นลูกทุ่มไปนะ นาวาส โอลิเวอร์คาน กัวตัว กัวตัวยึกยักยึกยักโอลิเวอร์คานกัวตัว แล้วก็จะกระเบิ้ลกลับไปให้โอลิเวอร์คานครับยังโดนกัวตัวตัดกัวตัวของฝั่งเรานะ สกัดได้ เดเกอาจะแซงเลโน่ เลโน่ยังได้อยู่ครับ นาวาส แฮนดาโนวิช กัวตัว กาซิยัส เช็คมันเลยไปนิดนึงครับ ส่งไม่ค่อยดี ได้อยู่ครับ นาวาส แฮนดาโนวิช กัวตัว กัวตัวยิงเอง ไม่น่าเข้า โอ้โห มีจังหวะหวาดเสียวของทั้งคู่นะครับ เมสซี่ เดกา กาซิยัส โอ้โห เมื่อกี้มีอีกนิดนึงแล้วครับ ไม่ได้เตรียมกับน้องไว้ พอดีมาพากทีหลังนะครับทุกคนไม่เป็นไรหมดครึ่งแรกพอดี ผมตลอดเลยเวลาผมอัดคลิปน้องผมจะเดินมาบอกโอ้ยดีใจนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ผมก็เล่นกับน้องอยู่นะในคลิปอะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนิดหน่อยนะครับทุกคน สลับตำแหน่งนิดนึง เอาพิกฟอร์ดลงมานะครับทุกคนทีมชาติอังกฤษ โอเค จะมีใครยิงได้ไหมครับวันนี้ นอยเยอร์ เปิดเกมมาครับ นอยเยอร์ส่งไปเลยครับ เฮนเดอร์สัน เทอร์สเตเกน เดเกอา เฮนเดอร์สัน เทอร์สเตเกนโอ้โห เล่นกันเป็นระบบดีครับ แต่ว่า มาติดตอนสุดท้ายครับ กาซิยัส โอบลัก กาซิยัส กาซิยัสวิ่งเอง วิ่งเอง โอ้โห วิ่งเองครับ กาซิยัสวิ่ง วิ่ง วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป ข้างในมีกี่คน เปิด โอ้โห เปิดดีด้วยแล้ว โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับทุกคน เทอร์สเตเกนมงเข้า โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวไปดูภาพช้ากันใหม่ครับทุกคน โอ้โห นี่มัน สุดยอดจริงๆ กา ซิยาสเปิดได้ขนาดนี้เลยเหรอครับทุกคนดูครับกาซิยาสเปิดมาแล้วสเตเกนมงเช็ดขาดลงไปโอ้โหสุดยอดเลยครับทุกคน โก สุดโหดครับ จบเกมนี้เทอร์สเตเกนกับเทอร์สเตเกนเปลี่ยนไปเล่นกองหน้าเลยนะครับเนี่ย โอ้โห สวัสดีครับนอยเยอร์เรามาดูเกมกันต่อครับ มีประตูเกิดขึ้นแล้วนะครับ1ลูก โอ้ซึ่งเป็นไปได้ยากมากในการเล่นโกนะครับถึง rank เราจะต่างกันเยอะแต่ว่า ตอนผมต้องเท้าความก่อนว่าพอผมแข่งกับน้องกันเองเนี่ยปอเต้เป็นแชมป์ทีมพิสดารนะครับก็คือทีมอะไรแบบนี้แหละ แล้วก็ทีมแบบประมาณว่าแบบเอากองหน้าไปไอ้กองหลังไปเล่นกองหน้ากองหน้าไปเล่นกองหลังอะไรแบบนี้นะครับปอเต้จะเป็นแชมป์นะครับ ผมชนะน้อยมากเลยนะครับทีมแบบนี้ แต่ถ้าทีมธรรมดาผมก็ชนะปกตินะครับ มันเล่นยากนะครับทีมแบบนี้จังหวะนี้โอ้โหพิกฟอร์ด ผมอาจจะดูผิดนะเมื่อกี้ไม่แน่ใจเดกยา เฮดเดอร์สันโอ้โหยิงตรงตัวไปอีกโอ้โหไม่งั้นได้อีกลูกเมสซี่ super save ครับแล้วจังหวะนี้นอยเยอร์เมสซี่ยังออกมาตัดโอ้โหเมสซี่ขั้นสุดยอดครับทุกคน โอ้โหถ้าผมพูดดังแปลกๆไม่ต้องคิดมากนะครับทุกคนปกติผมพูดเบา ผมเริ่มแสดงธาตุแท้นะครับ โอบะ เอลิสัน เฮนเดอร์สัน ติดไปครับ พิกฟอร์ด ล็อกไปหนึ่งทีแล้วหลบมาได้ สวยงามครับกาซิยาสล็อกอีกหนึ่งทียังได้อยู่วนไปวนมาไม่ได้แล้วครับทุกคน พิกฟอร์ดพิกฟอร์ดได้โอกาสเปิดไหม ได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งไหมโอ้โหเปิดอย่างนี้ เปิดอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรครับทุกคนอุ้ยนอยเยอะไปดักได้ไหมโอ้โหยังนาวะเดี๋ยวมองตั้งกลับไปให้เมสซี่รับ โอ้โหเกือบนะครับเกือบนะครับ80 นาทีแล้วนะครับโอ้โหนี่ก็จะไม่มีประตูเกิดขึ้นซะแล้วในเกมนี้เมสซี่เลี้ยงเดี่ยวไปเองโดนโอ้โหยังครับทุกคนโอ้โห เมสซี่การใช้ความคล่องตัวเลี้ยงไปเองครับสำหรับปอเต้ จังหวะนี้นาวาส กาซิยาสโดนกลัวตัวดักไป เฮนเดอร์สันนอยเออร์เน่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 วิ่งไปแล้วก็เปิดอีกแล้วโอ้โห จบเวลาการแข่งขันไปนะครับทุกคน1-0 ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย